เดินจะเท่นี่ผู้กองคิดว่าผู้กองเป็นนายแบบอาหารหมาเหรอครับ
โอ้ผู้กองมันต้องมีอย่างนี้นิดนึงทำไมมีอะไร
ตอนนี้ หน่วยสวัสดิ์มาเรียบร้อยแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหม
ครับผม
นั่นเรียกมารายงานตัวเลย
ครับผม
ครับท่านครับสวัสดีครับผมผู้สื่อข่าวจากเพนด้านิวครับเพียวพลานครับ
อ๋ อดีครับ
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์ข้างในเป็นไงบ้างครับผู้กองครับโอ้โหหล่อ
ไม่บอกเขาชัด คือตอนนี้ผมคิดว่านะครับแรงงานขั้นต่ำจะให้คนละ300 บาทต่อวันนะครับแล้วก็จะมี iPad ให้เด็กป.1 ครับ
ที่ถามเรื่องโจรครับเกี่ยวกับการเมืองครับผู้กอง
โทษทีผมอินกับข่าวนะเยอะเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
คือตอนนี้เราตั้งใจว่าพวกเรานะฮะพวกตำรวจเนี่ยหน่วยสวัสดิ์เนี่ย
ครับ
จะวางแผนจับล้อมด้วยการใช้แผนพลักครับ
พลักเอ๊ะยังไงครับแผนพลัก
จะปิดประตู4ประตู5ประตู6ล้อมจับฮะ ถ้าตรงนี้ไม่สำเร็จเราจะเปลี่ยนแผนใหม่
ครับ เป็นยังไงครับผู้กอง
เป็นการจับกลุ่มแบบผ่าปาก
ผ่าปาก
ครับผม
ผ่าปากคือยังไงฮะ
เข้าประตู1และประตู3ไปตีเป็นกากบาท
โอ้โห
แต่ถ้าตรงนี้ยังไม่สำเร็จอยู่
ครับ
เราจะต้องใช้วิธีการขั้นสุดท้ายครับ
ยังไงครับผู้กอง
ยิงแดง
ยิ่งแดงเนี่ยหมายถึงอะไรฮะ
เราจะเข้าประตู1ประตู4แล้ววิสามัญฆาตกรรมที่เดียวเลย
โอ้โหถ้าเกิดยังไม่สำเร็จอีกเหรอฮะ
โอ้โห
ก็ต้องระวังฮะต้องระวังให้ดี
ระวังอะไรครับ
ว่าโจรเขาจะใช้แผน11กับเราหรือเปล่า
อะไรฮะแผน11
ถ้าใช้แผน11มี11คนไง
อ๋อ
เราก็จะต้องตั้งรับแบบไม่เป็นท่าทีนี้
แล้วถ้าเกิดมีคนยักแล้วไม่จ่ายล่ะครับ
ก็เฮ้ยไม่ใช่ไฮโล
อ้าวเหรอ
อ๋อ
จะบ้าแล้วคุณ
ไม่ใช่งั้นครับเอาจ่าอยู่ดีครับว่างๆช่วยจดให้หน่อยนะฮะ
ครับผม
ได้ครับ
รายละเอียดไม่ทันครับแล้วผู้กองครับและคิดว่าตัวประกันเราจะปลอดภัยไหมฮะ
ครับ ผมว่าปลอดภัย 100% นะเพราะว่าตอนนี้เรามีหน่วยสวัสดิ์แต่ละคนในฝีมือช่ำชองอย่างนี้
หน่วยสวัสดิ์
ครับผมมีทั้งคนกล่อมมีทั้งหลายๆอย่างด้วยกันเพราะพวกนี้ผ่านงานมาเยอะมากมายเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเราเอาความปลอดภัยของตัวประกันเป็นที่ตั้ง
โอ้ โอ้
โดยเฉพาะเนี่ยผมคิดว่าพวกนี้คงไม่ได้ตั้งใจที่จะเลวตั้งแต่เกิดเพราะว่าคิดว่าคงจะตกงานเป็นแรงงานต่างด้าวพ่อแม่มีปัญหาเลิกกันลูกติดยาเลยกลายเป็นว่า
โอ้
จ่าครับ
ครับ
กรุณาจดช้าหน่อยครับ
ทำไม
ผมพูดไม่ทัน
โอ้โห ผู้กองพูดช้าเดี๋ยวผมจดไม่ทันเออ
เอาเหรอ ครับผมฮะ
แล้วคิดว่าอีกนานไหมฮะถึงจะสำเร็จครับผู้กอง
ผมขอเวลาไม่น่าจะเกิน1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมง
ครับผู้กองครับไปเถอะครับหน่วยสวัสดิ์รออยู่ครับ
ครับผม ต้องขอตัวนะครับ
ครับผม
อย่าลืมเอาผมลงหน้าหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
นั่งลง
ขอจดที่
เฮ้ย ใช่หน่อยอีหน่อยไปช้าจังวะ เฮ้ยว่าไงวะ
มาเพียบเลย
ใครอะ
พ่อมึงอะ
อ้าว